หมุนโต หมุนนางมาแนะนำโตบัดนี้
บอกกูบ่แนะนำเด้อ
อัน หมายเลข 1 นางสาวอีหยังเนี่ย
นางสาววิภาวดี โสมนรัตน์ค่ะ
มาแม่มาแนะนำโต
หมายเลข 1 นางสาววิภาวดี
กูบอกยังโตมาแล้วก็มาหมุนเออ
สิล้มค่ะ
ยังโต
ไม่ ไม่ค่ะ โควิดปิดปากด้วย โควิดปิดหน้าด้วยค่ะ
แนะนำตัวแล้วบัดนี้
โควิด
แนะนำตัวนะ
ปิดปากด้วยนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดนะคะ อย่าล้มนะคะ เดี๋ยวมดลูกหนูค่ะ โอ้ นางสาวชื่ออะไรนะ
วิภาวดี
วิภาวดี โสมนวัฒน์นะคะ หมายเลข
หมายเลข 1
หมายเลข 0 เหรอ มาจากตำบลทุ่งนางโอก ผ้าไหม ผ้าสบาย อะไรวะ
บ่แม่นวิภาวดี จันทร์โอชา
ผ้าไหมมาจากบ้านอะไรวะ มาจากบ้านทรายมูล บ้านสามีหล่อนชื่ออะไรวะ
คุณ
ม้วนมันจะทำบัตร
เทียบ